ละคร sakura story เรื่องแฟนโรคจิต ep.1 พงษ์และชะเอมเป็นแฟนกันมากว่า ห้า ปี และตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกันแล้ว ตลอดเวลาที่คบกันมา พงษ์นิสัยดีมาก และเขาก็ไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ด้วย พงษ์คะ เดี๋ยวเพื่อนฉันจะมาเที่ยวที่บ้าน คุณช่วยออกไปซื้ออาหารมาไว้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ เดี๋ยวผมจะออกไปซื้อที่หน้าปากซอย ร้านประจำที่เราชอบกินกันแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ นี่เงินนะคะพงษ์แล้วถ้าคุณอยากจะกินอะไรก็ซื้อมาได้เลยค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะซื้อมาต้อนรับเพื่อนคุณให้สมเกียรติเลยดีกว่า
พงษ์รับเงินจากชะเอมไป แล้วเขาก็ออกไปซื้ออาหารข้างนอก เพื่อมาต้อนรับเพื่อนของชะเอมที่จะมาเที่ยว
สวัสดีจ้ะชะเอม คิดถึงจังเลย เราสองคนไม่เจอกันนานเลยนะ
ว้ายตายแล้วมะนาว เดี๋ยวนี้เธอทั้งสวยทั้งเปรี้ยวเลยนะ ดูสิ แต่งตัวเซ็กซี่มากเลย
ก็นิดนึงอะนะ ของดีก็มีไว้โชว์ เธอก็เหมือนกันชะเอม ดูสิ ผมสีเขียวเชียว ทันสมัยมากๆ
ชะเอมและมะนาวไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายปีแล้ว ทั้งสองคนพูดคุยกันอย่างถูกคอ หัวเราะชอบใจ และมีความสุขมากที่ได้เจอกันอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นาน พงก็กลับจากไปซื้ออาหาร ชะเอมแนะนำพงให้รู้จักกับมะนาว มะนาว นี่พงสามีฉันจ้ะ พงจ๊ะ นี่คือมะนาว เพื่อนของฉันตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วล่ะ พงและมะนาวกล่าวทักทายกัน เป็นธรรมดาของคนปกติทั่วไป แต่หลังจากที่มะนาวกับชะเอมลุกจากโต๊ะแล้วไปยืนคุยกันนั้น พงก็แอบมองมะนาวอยู่ข้างเสา พงแอบมองดูรูปร่างที่สะอดสะองของมะนาว ผิวขาวเนียน และมะนาวเองก็รู้สึกว่าพงกำลังแอบมองเธออยู่ แถมยังทำตัวลับๆล่อๆ ตอนนี้เธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ มะนาว เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมดูหน้าตาเครียดๆจังเลย มีเรื่องอะไรบอกฉันได้นะ
เออ คือว่าไม่มีอะไรหรอกจ้ะชะเอม เออ พอดีว่าฉันปวดท้องน่ะ ฉันอยากจะไปห้องน้ำนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าห้องน้ำบ้านเธอไปทางไหนหรอ
มะนาวขอตัวไปห้องน้ำ และเธอพยายามตั้งสติ คิดไปว่าพงอาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้
บางทีฉันอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ คุณพงษ์เขาไม่ได้เป็นคนแบบนั้นหรอกน่า
ในขณะที่มะนาวกำลังเข้าห้องน้ำ พงก็ได้แอบย่องมาที่หน้าประตูเพื่อแอบมองเธอ
ประตูนี่มีรูให้ดูนิดนึงนี่นา แอบมองดูดีกว่า
ในขณะที่พงกำลังพยายามแอบมองดูมะนาวจากในห้องน้ำอยู่นั้น จู่ๆมะนาวก็เปิดประตูออกมา ทำให้พงตกใจมาก
นี่คุณพงษ์มารอเข้าห้องน้ำเหรอคะ ขอโทษทีค่ะ ฉันเข้านานไปหน่อย
มะนาวทำเป็นใจดีสู้เสือ แกล้งถามพงไปอย่างนั้นเอง
เออเปล่าครับ พอดีว่าผมทำเหรียญหล่นไว้ ก็เลยตามหานะครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดได้อยู่ในสายตาของชเอม เธอไม่คิดเลยว่าพงจะเป็นคนโรคจิต ชอบทำมองผู้หญิงตอนเข้าห้องน้ำ ทุกคนกลับมานั่งรวมตัวกันที่โต๊ะอาหาร แต่สถานการณ์ในตอนนี้ดูเครียดมาก เออมะนาว ทำไมเธอไม่กินไก่ย่างล่ะ หรือว่าเธอไม่ชอบ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหม เดี๋ยวฉันจะให้พงออกไปซื้อให้
เออไม่เป็นไรจ้ะ เออฉันคิดได้ว่าฉันมีธุระด่วนน่ะเดี๋ยวฉันจะต้องขอตัวกลับก่อนแล้วนะชะเอม
มะนาวรู้สึกอึดอัดมากทุกครั้งที่พงมองมาที่เธอ และตอนนี้เธอก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้ว เธอจึงขอตัวกลับบ้าน และดูเหมือนเชเอมก็จะรู้ว่ามะนาวคิดอะไรอยู่
ฉันขอตัวกลับก่อนนะชะเอม เอาไว้โอกาสหน้าเราค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะ
พงยังคงไม่รู้ตัวว่าที่เพื่อนของเชเอมขอตัวกลับก่อนนั้น เป็นเพราะพฤติกรรมแย่ๆของเขา ฉันไม่อยากจะคิดเลยว่าพงจะเป็นคนโรคจิตแบบนี้ แอบดูเพื่อนฉันตอนเข้าห้องน้ำเนี่ยนะ ไม่ได้สิ ยังไงฉันก็แต่งงานกับเขาแล้ว ฉันก็ต้องให้อภัยเขา และพยายามเปลี่ยนแปลงเขาให้ไปในทางที่ดี ชะเอมไม่รู้เลยว่า พงเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอเห็นเข้า เครียดจริงๆเลย ทำไมพงเป็นคนแบบนี้ไปได้ ไม่สิ ฉันต้องหาทางแก้ไข แฟนของชะเอมเป็นคนแบบนี้ แล้วเธอจะแก้ไขยังไงล่ะคะเนี่ย ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Sakura Story ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปหน้าค่ะ ว่าชะเอมจะมีวิธีแก้ปัญหานี้ยังไง